สวัสดีเออสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน เอาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะโอ้ สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวของน้องครีม Family จ้า คิมจ๋า คิมจ๋ากันแล้ว คิมจ๋า อุ้ยใช่น้องครีมเหรอนี้ทำไมขี้เลแบบนี้นะคะ บรรยากาศยามเช้าๆนะคะหลังจากฝนตกนะคะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้อาจจะตกอีกหรือเปล่านะท่านคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ มาดูสาวน้อย เอ้ยไหนยังไงคะคิมจ๋า เอ้ย น้องทีมก็คือนะคะ เล่นสปาโคลนนะคะน่าจุจุจุใจอยู่นะคะท่านคะ จุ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 นะ ไอ้ยะคิมกิ้งแล้วกิ้งแล้วไหนมานอนยังไงนอนยังไง อะไรนอนลงเลยโอ้โหนี่ใช่น้องครีมเหรอนี่ อันไหนนอนยังไงนอนยังไง ครีมจ๋า เออครีมจ๋า เอา ยนะคะดูสภาพ น้องครีมจ๋า ไอ้ยะ น้องครีมจ๋า อันนี้ อาครีมจ๋า น้องครีมจ๋าไอ้เยอะเอ้ยหนูจะกินอะไรลูก อันนี้ค่ะ จากหญ้าเขียวๆนะคะน้องครีม <laughs> ละเลงนะคะละเลงนะคะ อ่ะกลิ้งเร็วกลิ้งเร็วนอนเตื้องเตื้องเร็วเตื้องเร็ว โมเตื้องก่อนโมเตื้องก่อน หืม อือหือ ก็จะประมาณนี้ค่ะท่านคะ สภาพนะคะที่นอนน้องครีมนะคะช่วงกลางคืน โรงช้างก็ไม่ต่างกันมากนะคะเดี๋ยวหนูจะพาไปดูนะคะเพิงพระเพิงช้างชั่วคราวของครอบครัวน้องครีมนะคะท่านคะ นี่ค่ะ เพิงบ้านน้องครีมก็จะประมาณนี้นะคะ เลี้ยงปลาได้เลยนะคะเนี่ย อันนี้เป็นแค่เพิงอาศัยชั่วคราวนะคะ ที่ไม่ควานเช่าที่ญาติอยู่ค่ะ น้ำก็จะเยอะประมาณนี้นะเราก็วิทน้ำออกบ้างแล้วบางส่วนแต่เนื่องจากว่าหลังคารั่วนะคะทุกท่านขา แก้ไขไม่ออกเลยนะคะเนื่องจากเป็นสังกะสีเก่านะคะเป็นรอยต่อ ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะครอบครัวน้องครีมนะคะก็มีโครงการสร้างบ้านให้กับน้องๆช้างนะคะท่านคะเราได้จัดเตรียมซื้อเสาไว้แล้วสิบห้าต้นนะคะถามว่ายังขาดคะแนนไหมนะคะก็ ยังขาดคะแนนอีกเยอะเลยนะคะเนื่องจากว่า บ้านของเรานะคะใช้เสานะคะสิบห้าต้นนะคะตามนี้เลยนะคะ อ่านี่คือเสาบ้านนะคะท่านคะ ขอบคุณกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะทำให้เราได้ซื้อเสาบ้านแล้วนะคะ อ่าได้ซื้อเสาบ้านไว้แล้วสิบห้าต้นค่ะ ก็ยังขาดก็ยังขาดคะแนนนะคะค่าโครงเหล็กสันไทยนะคะค่าแรงช่างนะคะเราก็จะค่อยๆสะสมกันไปทีละนิดทีละน้อยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องครีมนะซึ่งเป็นครอบครัวช้างตกงานนะคะครอบครัวน้องครีมสี่เชือกครอบครัวปู่ทองคำสามเชือกนะคะแล้วก็ครอบครัวน้องดาวเรืองสามเชือกรวมแล้วสิบเชือกนะคะที่จะอยู่บ้านด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูน้องครีมกันต่อเลยค่ะทุกท่านค่ะยังไงก็ขอบคุณกำลังใจทุกๆท่านนะคะ ครีมจ๋า ครีมจ๋า อ่าเดี๋ยวหนูไปเอากล้วยให้น้องครีมทานก่อนนะท่านค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> มาแล้วจ้า นะคะ กล้วยนะคะกล้วยน้องครีมบอกว่ากล้วยกล้วยจ้า ดูนะคะ มวนคัก ทั้งมันทั้งมวนนะน้องครีมบอก น้องครีมบอกว่าอร่อยแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ <laughs> คิดว่านะคะบรรยากาศวันนี้นะคะฝนน่าจะตกอีกนะคะท่านขา ดูจากบรรยากาศรอบๆแล้วนะคะ ดูค่ะก้อนเมฆนะคะสีดำเลยนะคะทะมึน คาดว่าคืนนี้น่าจะตกอีกนะคะดูท่าแล้ว คิมจ๋า อีกไหมลูกคิมจ๋า จ๋ากัน ขี่อนุจ๋าโอ้ดูค่ะมือห่วงของนะคะ คิมจ๋า งำ อร่อยค่ะน้องคิมบอกอร่อยค่ะ คิมจ๋าไอ้ไอ้ไอ้โหยนะคะ ดู <laughs> สปาโครน เด็กน้อยสปาโครนนะ เวลามีของกินก็จะตั้งใจเลยนะทุกท่านค่ะไม่เล่นไม่อะไรเลยนะคะตั้งใจมากสำหรับน้องครีมนะ <laughs> บอกน้องเกียวว่าหนูจะโตเป็นสาวแล้วค่ะคุณแม่จ๋าหนูจะโตเป็นสาวแล้วนะคะ อือหือไม่สนใจใครเลยนะคะ ได้เล่นแล้วก็ได้ทานนะคะเป็นกิจวัตรของเด็กๆนะคะท่านคะ จากก็ขอบคุณนะคะกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ ลาอา ฝากขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องครีมนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆด้วยนะคะท่านขาจะได้มีกำลังกายกำลังใจในการต่อสู้ฟันฝ่าในทุกๆวันนะคะเนื่องจากว่าเราเป็นครอบครัวช้างตกงานนะคะขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไหนน้องครีมทำยังไงคะหมดหรือยังเอาหมดแล้วนะคะหมดแล้วน้องครีมบอกหมดแล้วจ้า อ่ะเก็บเอ้ยเก็บมาหาแม่แล้วลูกคนเก่งแล้ว เก็บมาเก็บมวย เก็บมวยเก็บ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 เออโอเคนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย